นิทานเรื่อง ปลาสีน้ำเงินตัวน้อย จอมหลงลืม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ลูกปลาสีน้ำเงินตัวน้อย อาศัยอยู่ ในมหาสมุทรจำลอง ที่ศูนย์วิจัยสัตว์น้ำ เธอเป็นเด็กที่มีความจำสั้นมาก ไม่ว่าพ่อแม่สอนอะไร เธอจะลืมมันไป ในเวลา แค่ไม่กี่วินาที เวลาเธอเล่นซ่อนหา เพียงแค่นับ 1 2 3 และ 4 เธอก็จะลืมไปแล้ว ว่าต้องตามหาอะไร พ่อและแม่เป็นห่วง กับความขี้หลงขี้ลืม ของลูกปลาสีน้ำเงินตัวน้อยมาก จึงคอยเตือนเธออยู่เสมอว่า ลูกจ๊ะ อย่าเข้าใกล้น้ำวนนะจ๊ะ มันอันตราย และถ้าวันใด ลูกหลงทาง จงตามเปลือกหอยไป วันหนึ่ง ลูกปลาสีน้ำเงินตัวน้อย มองเห็นเปลือกหอยสีม่วง แวววาว อยู่บนผืนทรายใกล้น้ำวน แม่ชอบเปลือกหอยสีม่วงที่สุด ถ้านำมันไป เป็นของขวัญให้แม่ แม่ต้องดีใจมากแน่ เธอจึงว่ายน้ำเข้าไป เพื่อจะเก็บเปลือกหอย โดยลืมคำเตือนของพ่อกับแม่ ทันใดนั้น ลูกปลาสีน้ำเงินตัวน้อย ถูกน้ำวน ดูดลงท่อ ออกสู่ทะเลไป และไม่ได้พบกับพ่อแม่อีกเลย เพราะโรคความจำสั้น ทำให้เธอจำทางกลับบ้านไม่ได้ เธอพยายามร้องขอ ความช่วยเหลือ จากปลาต่างๆ ที่ว่ายผ่านมา สวัสดีค่ะ หนูเป็นโรคความจำสั้น หนูพลัดหลงกับพ่อแม่ คุณช่วยหนูได้ไหมคะ แต่ไม่มีปลาตัวไหน ช่วยเหลือเธอได้เลย เวลาผ่านไปนานวันเข้า ลูกปลาสีน้ำเงินตัวน้อย ก็เติบโตขึ้น เธอหลงลืมไปแล้วว่า เธอต้องตามหาพ่อกับแม่ วันหนึ่ง เธอเห็นเรือสีขาวลำหนึ่ง วิ่งผ่านไปบนผิวน้ำ ทันใดนั้น ปลาการ์ตูนตัวหนึ่ง ว่ายน้ำมาทางเธออย่างรวดเร็ว จนชนกันดังป๊ก เขาร้องถามว่า มีใครเห็นเรือสีขาวไหมครับ ลูกชายผม ถูกเรือสีขาวจับตัวไป ฉันเห็น มันวิ่งผ่านไปทางนู้น ปลาสีน้ำเงินร้องบอก ด้วยความมีน้ำใจ ปลาสีน้ำเงินจึงอาสาช่วยพ่อปลาการ์ตูน ตามหาลูกชาย ทั้งคู่ออกเดินทาง ไปทั่วมหาสมุทร และผ่านการผจญภัยมากมาย ทั้งเผชิญหน้ากับฝูงปลาฉลาม หนีจากสัตว์ร้ายเรืองแสง ใต้ท้องทะเลลึก ฝ่าฝูงแมงกะพรุน ที่มีเหงือกที่ยุบยับ ว่ายน้ำไปกับฝูงเต่ากะ ถูกกลืนลงท้องปลาวาฬสีน้ำเงิน บินไปบนฟ้า กับนกกระทุงชายฝั่ง จนในที่สุด ก็ตามหาลูกปลาการ์ตูนจนพบ และช่วยเขากลับมาได้ ปลาสีน้ำเงิน และพ่อลูกปลาการ์ตูน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง จู่ๆปลาสีน้ำเงินก็เกิดนึกได้ว่า เธอกำลังตามหาพ่อกับแม่ เธอช่วยฉันตามหาพ่อกับแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันคงทำมัน ได้ตัวคนเดียวไม่ได้ เพราะไม่นาน ฉันก็คงลืมมันแล้ว เพื่อเป็นการตอบแทน ความมีน้ำใจ ของปลาสีน้ำเงิน ที่ช่วยตามหาลูกชาย พ่อลูกปลาการ์ตูน จึงช่วยเธอออกตามหาพ่อกับแม่ พวกเขาให้ฝูงเต่ากระ ช่วยพาว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร ไปอีกครั้ง จนถึงชายฝั่งทะเล ที่ตั้งของ มหาสมุทรจำลอง ที่ปลาสีน้ำเงินเคยอาศัยอยู่ พ่อ แม่ แม่ พ่อ ปลาสีน้ำเงินร้องตะโกนหา พ่อกับแม่ด้วยความดีใจ เงียบไว้ก่อนดีไหม เสียงของเธออาจนำปลาดุร้ายมาก็ได้ พ่อปลาการ์ตูนร้องเตือน แต่ไม่ทันขาดคำ ปลาหมึกกล้วยตาโต ตัวใหญ่ยักษ์ ก็กำลังกางหนวดของมันออก เพื่อจะจับปลาทั้งสาม กินเป็นอาหาร ปลาสีน้ำเงิน และพ่อลูกปลาการ์ตูน ว่ายน้ำหนีเร็วจี หนีรอดไปได้ อย่างหวุดหวิด แต่ทันใดนั้น ปลาสีน้ำเงิน ก็ถูกเจ้าหน้าที่ ศูนย์วิจัย จับตัวขึ้นเรือไป และนำไปขังไว้ ภายในสถาบันวิจัย พ่อลูกปลาการ์ตูน ตกใจมาก ปลาสีน้ำเงิน ดูท่าจะแย่แล้ว พวกเขาถามสิงโตทะเล บนโขดหินแถวนั้นว่า ขอโทษนะครับ นั่นไม่ใช่ภัตตาคารใช่ไหม สิงโตทะเลตอบว่า นั่นคือศูนย์วิจัยทางทะเล และโรงพยาบาลปลา พ่อปลาการ์ตูนจึงถอนหายใจ ด้วยความโล่งอก ปลาสีน้ำเงินที่ถูกจับตัวมา ถูกติดป้ายเป็นสัตว์น้ำ ที่จะถูกส่งตัวไป พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แต่ทันใดนั้น เธอได้พบปลาหมึกยักษ์สีแดงตัวหนึ่ง เขาไต่ผนัง มาใกล้เธอ ก่อนจะถามว่า สวัสดีจ้ะ เธอมาที่นี่ทำไม ฉันมาตามหาพ่อกับแม่ แต่ฉันไม่รู้ทาง เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ก็ได้ แต่เธอต้องให้ป้ายที่ติดอยู่ บนตัวเธอกับฉันนะ ฉันอยากไปอยู่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ฉันไม่อยากกลับสู่ทะเล ปลาหมึกยักษ์สีแดง ยื่นข้อเสนอ ปลาหมึกยักษ์สีแดง พาปลาสีน้ำเงิน ไปหาแผนที่ เพื่อหาทางกลับบ้าน บ้านที่เธอเคยอยู่ มีเปลือกหอยสีม่วงอยู่ด้วย พวกเขาจึงเดินทาง ตามเปลือกหอย บนแผนที่ไป โดยได้รับความช่วยเหลือ จากสัตว์น้ำในศูนย์วิจัย ทั้งปลาฉลามวาฬใจดี ปลาวาฬเบลูก้า ผู้มองเห็นทุกสิ่ง ที่ช่วยบอกทาง เธอจำได้ไหม ตอนเด็กๆ เราเป็นเพื่อนกัน ปลาฉลามวาฬ บอกกับปลาสีน้ำเงิน จนในที่สุด ปลาสีน้ำเงิน ก็ไปถึงบ้านของเธอ ในมหาสมุทรจำลอง โชคดีนะ ฉันจะไม่ลืมเธอ ปลาหมึกยักษ์สีแดง อวยพร แต่เมื่อปลาสีน้ำเงิน ไปถึงบ้าน เธอพบว่า บ้านที่ทำจาก ปะการังสมอง ของเธอว่างเปล่า พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว ปลาสีน้ำเงิน กลับออกสู่ทะเล ด้วยความเสียใจ ที่ไม่พบพวกเขา เวลาผ่านมานานมาก พวกเขาอาจจะย้าย ไปอยู่ที่อื่นแล้ว ทันใดนั้นเอง เธอก็มองเห็น เปลือกหอยสีม่วง อย่างที่แม่ชอบ วางเป็นทางยาว เหมือนมีใคร มาจัดเรียงเอาไว้ เธอจึงว่ายน้ำตามเปลือกหอยไป ตามเปลือกหอยไป เธอได้พบกับบ้านหลังหนึ่ง แต่พ่อกับแม่ ก็อยู่ที่นั่น ปลาสีน้ำเงิน พ่อแม่ลูก โผเข้ากอดกันด้วยความยินดี พ่อและแม่ ไม่เคยหยุดตามหาลูกเลย เราเก็บเปลือกหอยมาวาง เรียงเป็นทางกลับบ้านทุกวัน โดยหวังว่า มันจะช่วยนำทางลูกกลับบ้าน พ่อและแม่บอกกับเธอ ปลาสีน้ำเงิน ชวนปลาหมึกยักษ์ผู้เกลียดทะเล ปลาฉลามวาฬใจดี ปลาวาฬเบลูก้า ผู้มองเห็นทุกสิ่ง ไปอยู่กับเธอ และพ่อแม่ที่แนวปะการัง ของปลาการ์ตูนสองพ่อลูกด้วย ปลาสีน้ำเงิน ยังคงความจำสั้นเหมือนเดิม แต่เพื่อนๆก็พร้อมจะช่วยเหลือกันและกัน ตลอดไป เธอและครอบครัว อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นับตั้งแต่นั้นมา